เลย พี่น้องน้องอาย ตะกี้นี้สู่เจ้าก็ได้ฟัง ผู้น้อย ลำไปแล้ว และผู้น้อยชุดนี้นี่แหละ ที่เอาไปลำ เป็นรายการแสดงของไทยพวนสุโขทัย ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยวันที่ 12 นี้ ท่านี้ก็ฮอดตาผู้เยอแลนะผู้เยอก็มาลำ 4 คนนะขอแนะนำตัวเลยว่า คนทำอิฐ ก็คือ ทิพย์จินดาแก้วเกตหรือเพิ่นเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้ที่สนอกสนเจอเรื่องวัฒนธรรมประเพณีไทยพวนมาโดยตลอดเพิ่นสู่ขวัญเก่งได้สู่อย่างนะก็สนเจอเรื่องการลำเกี่ยวนั้นก็เพิ่นแนะนำตัวเลยขอ
ครับผมผอ.จินดาแก้วเกตนะครับ ก็ที่มานำเสนอนี่ก็ คือ สนใจเนาะเรื่อง ประเพณีของไทยพวนเฮาแต่ว่า
เหลือเวลาอีก15 นาทีทำได้
จะให้รู้จักแค่ว่า
ได้ไป15
นี่คือไทยพวนนะครับ จะรักษา ภูมิปัญญาของไทยพวนเฮาไว้นานๆนะครับ ขอบคุณครับ
คนต่อไปก็คือทิพย์แอร์ หรือว่าสทแอร์สมาชิกสภาเทศบาล นะ
บ่ได้เพราะว่า
เพิ่นแนะนำตัวหน่อยนึงครับแป๊บนึง
ตัด ไปก่อนเลย
ครับ ผมขอสวัสดีนะครับ ผมชื่อจริงชื่อนายธีรศักดิ์ขนาดวิทย์เนาะเป็นลูกหลาน ลูกพ่อดีแม่สุดคนบ้านหมู่สองบ้านนาเซียวนะครับ ก็มักอยู่เนาะ อันเรื่อง คำลำของไทยบ้านเฮาไทยพวนแต่ก่อนมาเนาะก็เลยมา หัดกับบุคคล แต่อย่างก็คือผู้เฒ่าแท้มันก็บ่ค่อยคือเนาะ ก็พยายามจะดัดแปลงเอาครับ
คนต่อไปเป็นฝ่ายผู้หญิงนะครับ คือนางกัญญารัตน์ช่วยบุญหรือว่าไข่สีละไข่สี
ค่ะ
ขอแนะนำตัวหน่อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หมู่ชาวไทยพวนบ้านเฮาเด้อบ้านหาดเสี้ยวบ้านหาดสูง
มันเหมือนไกลๆก็แหละ
ไกลๆก็ถ้าบ่รู้จักหน้าค่าตาก็ขายจะมาส้มที่ตลาดสดหาดสูงเด้อ มื้อนี้เฮาก็จะมาลำไทยพวนสืบสานประเพณีเก่าของหมู่ไทยพวนบ้านเฮาแล้วก็ จะเอา สืบสานหางแม่ไว้แดแม่นี่ล้ำเก่ง แค่นี้นะคือแค่นี้นะ
ต่อไปก็เป็นนางจิรากระบายนะกระบาย
ค่ะสวัสดีค่ะเรา นางจิรากบายเนาะแล้วก็
ท่านบอกว่าเชื่อฟังได้เลย
มามื้อนี้ก็มากกันเนาะมากคือ เป็นคนมักลิ้นมักกินเนี่ยก็เพิ่นหวานก็มาหัดลำกับเพิ่น เอาไว้ให้ลูกหลานฟังทางหน้าเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมต่อไปก็เชิญ รับชมรับฟังการรำพวน ได้เลยนะครับ
ฟังดีเนอ ซุมเฮาเอ๋ย สาธุเนอ ภันเตผู้ข้าไหว้ ผู้ใครไหว้พระพุทธจังมาซอยงอกงำ สาธุเนอ ผู้ข้าไหว้พระธรรมจังมาซอยห้องแด สาธุเนอ น้องข้าไทยที่ขอไหว้ครูเฮา กับเทวบุตรผู้นา เทวดาสั้นผู้เหนือ มาเสือออกกระสอนบอกความลำแด่เนอเจ้าเอ๋ย
ฟังดีนะ หมอลำสู่เพิ่นฟัง ค่อยบ่เว้าที่เสียแหงเพิ่นหา ค่อยบ่จ้าที่เสียแหงสะเพิ่นไทย ค่อยบ่ตานที่เสียบาทความหวานลำเลยน้อยเอ้ย ฟังดีนะ หมอลำสู่เพิ่นฟัง มือบ่เว้าเสียงตีมาตั้ง มือบ่ลำเสียงแคนมาตอน ป้องไม่เฮียสินหาในสวง กูมาหลวงแกงเป็นนางไห้ ขัดก็ขัดบ่ได้ยังได้ออกมาลำแน่นอน ฟังดีนะ หมอลำสู่เพิ่นฟัง ถ้าเสียงน้องบ่ม่วนอย่าสู่พากันได้หัว ถ้าเสียงน้องบ่นัวอย่าสู่พากันได้เว้าเด้อ ลำบ่ถึงหูสู่เจ้าอย่าพากันได้กล่าวนินทา ค่อยก็เคยลำลีนลำกินเสียระยะ ความลำน้องมีบ่แพ้ความที่แก้ละบ่มีละน้ออายเอ้ย
ฟังดีเนอ หมอลำสู่เพิ่นฟัง นานๆได้มาเห็นหน้าเจ้า จังมางามก่อนเก่าแท้หนอ แววมึงคิ้วคิ้วก็หนา แววมึงตาตาก็คม แววมึงผมผมก็จำหน้าแดน แววมึงแมวก็คือแก้วมณี คอยว่าดีจังได้ออกมาเว้า มักถูกเจ้าจังได้เอาเฮามาลำนะเนอน้องเอ๋ย ฟัง นี่เนอ หมอลำสุหักคอย คอยก็ไปเที่ยวใดเมืองไกลมาหลายบอน ไปจนถึงดอนนคร พม่า อเมริกาและแมว ไปมาแล้วทั่วแดน มันละมีแต่คนผมขาวคอยาวและตาเหลือ เหลือมึงแล้วก็คือน้องผู้นัง ลำนะน้องเอ๋ย
ฟังดีนะ สายมาสู่เพิ่นฟัง น้องเหียงห่างให้ซ้ำถือปีปานา น้องเหียนเอ็ดนาซ้ำถือปีอึดเขา เหียนเว้าสู้เพิ่นละญาติเอาเสีย เหียนมีเครือเพิ่นละสิงเอาใด ไผสิงใดสิงไปเสียก่อน คอยผู้สิงบ่ได้จังได้เป็นน้อยเมื่อลุง น้อเจ้าเอ๋ย ฟังดีเด้อสายบาสู่เพิ่นฟัง น้องอยากถามข่าวอายถามข่าวทางนา น้องอยากถามมึงสายบาถามข่าวทางเขา น้องอยากถามสายบาอายแก่นเจ้ามีเมียแล้วหรือว่ายังนะน้ออายเอ๋ย
ฟังเอาเนื้อหมอลำสุหักคอย คอยนี่นาสายบาคอยนี่นา คอยผู้บริสุทธิ์สุดเสียงคือดังเสียงสิบใหม่ เสียงลอยซอยคือไข่ค้าขาย ตั้งแต่เกิดเป็นสายบ่ได้นอนมุงห้อง ยังบ่เคยได้ต้องท้าตุนยิงใด รู้แต่กกของอายก็วาง สู่แต่กลางสายบ่าอายก็ปล่อย สู่แต่น้อยอายก็ปล่อยวางไปเน้อน้องเอ๋ย ฟังเอาเด้อหมอลำสู่หักคอย อายนี่นาสายบายนี่นา คือหนึ่งไม้ดูร้อนตั้งอยู่กลางดง อายทรงเสียซ้ำบ่มีเครือเกี้ยว เครือปุ่มจีเกี้ยวเครือปุ่มก็ยานตาย เครือหวายจีเกี้ยวเครือหวายก็ยานหล่อน ยังบ่มีคู่ซ้อนแต่คอยสายบาเนอน้องเอ๋ย
ฟังนี่นะ หมอลำสุคนฟัน อายามาพังสายบ้าอย่ามาตัว อายามาตัวยั่วเยาว่าเฮามาลำ เจ้าเป็นเสือมามีทางนอกละเป็นน้ำ เจ้าเป็นเสือมาขามทางในมันละสม เจ้าเป็นเสือข้าวต้มละมีกล้วยบ่มใน น้องนี่นา สาวนาน้องนี่นา หักมักน้ำก็ยังได้ลอย หักมักหอยก็ยังได้จูบ
15
หักมักอายบ่ได้จิบ่ได้รูปรูปคำคำละน้ออายเอ้ย
เอาลาลา5 นาที
ฟังดีเด้อหมอลำสวดคอย เอาคอยทอหมอลำเอาคอยดอกกวาง บ่ได้น้องนะนอคอยที่เอาเส้นเข้าปุ่นไปผูกคอตายเสือกตายก็พักแหวน
ลาได้แล้วแค่5 นาทีลาเลย
ถ้าบ่ได้เจ้าได้แท้คอยที่ไปผูกคอตาย
เพื่อนเขาว่าลาเลย
ถ้ามันยังตายค่อยบ่เสียดายชีวิตจักหน่อย
ลาได้เลย
ถ้าคอยตายย้อนเจ้าไทยบ้านเพิ่นล่ำลือ เมื่อเพิ่นได้ล่ำลือคอยเมื่อเพิ่นได้เอาไปลงข่
ลาเลยอ่ะ
ก็
าว
ไปลาเลย
เมื่อเพิ่นไปลงข่าวคอยว่าคอยนี่
เอาจบนี่ก่อนนะ เออ
แล้วก็ลาเลย
หักมักเจ้าแล้วเอาเส้นข้าวปุ้นมาผูกคอตายเน้อน้องเอ๋ย
ลาเลย ลาเลย
ลาเลย
เออ
เดียวก็ได้
ลาเลย ลาเลย
ลาเลย
ผู้น้อยหลายอะ
ลาเลย ลาเลย
เลิกก่อนแล้ว ลาไปเสียก่อนแล้ว หินกาบแก้วตี้ลาจากหงส์ทอง ดวงสมรบัวบานตี้ลาน้องงามสะใหญ่ นกอยู่ไม้ตี้บินเวินเวหา นกกาดำตี้ลาหงส์คำเฮาเผือก นางเงือกอยู่น้ำตี้ลาจากวังเวง เซินเซินยายเฮือคำตี้ใก้ฝั่ง เสือฝั่งมาตี้ลาจากขุนนาง ปลาตี้ลาจากน้ำหนอง ดอกบัวสมซื่น สมซื่นบิน สมสามหาดอกบัว ผัวเมียหายยามเดียวบัดคู่ แมงภู่ตี้ลาจากต้นดอกไม้ ไปไกลจั่งตี้หอม ตี้จองเจ้าน้ำมาทองก็ซ้อนซอ ไกลก็ไกลบ่ได้ น้ำเสียนตี้เสียทิ้งนะเจ้าเอ๋ย
ครับผม <coughs> ความลำนี้ทั้งหมดนี้ก็เฮาก็ได้เรียบเรียงมาจากลุงยงกะบาย ป้าน้อมกำจาย ป้ารอด ป้าแว่นนะครับ ที่เอามารำกันนี่ แล้วก็ลุงม้วน ครับผม ความลำทั้งหมดนี้ก็ยังมีว่าไปต่อ ถ้าแม่นเผลอมากแม่นเผลออยากฟังอีกก็ติดต่อมาได้นะครับ หมู่เฮาก็จะมารำหื้อฟังอีก ว่าตอนนี้มันก็ยังก่ำลังม่วน ก่ำลังกระเถินเนาะ ตอนนี้เวลามันหมดพอดีครับผม
ขอขอบใจหมอลำสู่ผู้สู่คนเน้อ